คำถามที่ว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์จะแต่งงานหรือยัง
อุ๊ยเลขเด็ดนะ
เออ
ปรากฏว่า เวียก็บอกมันถึงเวลาแล้วล่ะด้วยอายุอานามตอนนี้มันถึงเวลาแล้วล่ะ
อืม
ที่จะต้องแต่งงานหลังจากมีข่าวหนักหน่วงเหลือเกินว่าเอาละจะต้องควงแฟนสาวนอกวงการเนี่ยเข้าสู่ประตูวิวาห์เร็วนี้แหละ ล่าสุดครับเวียร์ ศุกลวัฒน์เปิดเผยแล้วว่าด้วยวัยอ่ะแต่ด้วยวัยเนี่ยก็คือพร้อมแล้วล่ะ
ค่ะ
พร้อมที่จะแต่งงานแล้วแล้วก็เคยวางแผนเรื่องแต่งงานมานานแล้วตอนนี้ทุกอย่างลงตัวแล้วก็คือวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมตั้งใจจัดเป็นงานปิดในครอบครัวครับกรุงเทพมหานครแล้วก็ครอบครัวของน้องวิกกี้เนี่ย นะแล้วก็มีอะไรคุยได้ทุกเรื่องยอมรับว่าตื่นเต้นนะแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็เห่อว่าที่สะใภ้ ถามว่าอยากมีลูกไหม
เออ
เนี่ยแหละคือคำถามเขาก็บอกว่าเขาพร้อมแล้วที่จะเป็นทั้งสามีและคุณพ่อ
ค่ะ
อืม
ไปฟังเสียงคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์กันฮะ
เป็นครั้งแรกครับผม มันก็
แต่ตอนนี้ตื่นเต้นกว่านะพี่เวีย
ไม่หรอกมันมันปลื้มปริ่ม มันทำอะไรได้ได้อยู่ครับได้อยู่ มันรู้สึกว่า เออมันมันใช่แล้วแหละมันถึงเวลาที่เราจะแบบมีครอบครัวจริงจัง ใน ในคนที่อยู่ข้างๆเราเรารู้สึกว่าเขาใช่สำหรับเราอะไรเงี้ยแล้วก็ วางแผนไว้นาน คือเราคุยกันตลอดแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า มันก็ต้องแบบดูนะว่าแบบว่า จริงๆเลิกแหละเลิกเลิกเลิก